สวัสดีครับ
ครับ
พบกับวิจารณ์แหลกอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรใน ซีซั่นที่ 2 เริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะกล่าวตอนที่แล้วนะตัวฟ่านเสียนเนี่ยได้ว่าได้พบกับตัวของเย่หลิวินแล้วปรมาจารย์เย่หลิวินนี่แหละ แต่ได้กล่าวว่าการพบครั้งนี้ไม่ใช่การพบครั้งแรกนะเป็นการพบกันครั้งที่ 2 ถ้าเปรียบเทียบในซีรีส์เนี่ยจะไม่มีการกล่าวถึงตัวของเย่หลิวินในตอนที่ตัวฟ่านเสียนเป็นเด็ก แต่ถ้าในนิยายเนี่ยมีการกล่าวว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยในตอนที่อายุ 12 เนี่ย ได้เจอกับปรมาจารย์เย่หลิวินแล้ว โดยการที่เจอเนี่ยเป็นการเรียกว่าฟ่านเสียนเนี่ยรอบดูนะครับตัวเย่หลิวินเนี่ยกับตัวของท่านอาเนี่ยมีการต่อสู้กัน โดยกล่าวว่าความสามารถของปรมาจารย์เย่หลิวินเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ท่านอาเลยนะครับ คือเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะสูสี แล้วก็เห็นถึงลักษณะท่าทางของตัวเย่หลิวินเนี่ยเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะสง่างาม แม้ว่าตอนนั้นเย่หลิวินเองเนี่ยจะอายุค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีเป็นคนที่เป็นบุคลิกที่ดีแล้วกัน
ใช่ครับก็ มีการบรรยายเขาว่าเขาเป็นคนที่ มีความสง่างามแหละในตัวของเย่หลิวหวินแล้วก็ฟ่านเสียนเองเนี่ยอาจจะรู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับตัวเย่หลิวหวินเองนั่นแหละเพราะว่าตัวเย่หลิวหวินเนี่ยเคยมาสู้กับตัวของท่านอาเขานั่นเองก็เลยไม่กลัวในตัวเย่หลิวหวินนั่นเองนะครับ
ลองกล่าวว่าฟ่านเสียนเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ากลัวตายมากที่สุด เป็นคนที่ทำการศึกษาจำแนกศัตรูทั้งหมดนะครับ ว่าตัวของเขาเนี่ยต้องเผชิญกับใครบ้าง แล้วก็ถ้าเผชิญกับใครเนี่ยเขาที่เรียกว่าจะอันตรายที่สุด มีการกล่าวว่าคนที่เขากลัวมากที่สุดคือตัวของกระบี่ศรีศาสนานะครับ แล้วก็คนที่เรียกว่าเป็นบุคคลที่เขา หยั่งไม่ถึงนะครับ ก็คือตัวของราชครูกูเหอ ส่วนบุคคลที่เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ลึกลับที่อยู่ในวังเนี่ยคนเนี้ยก็อาจจะเป็นคนที่สามารถสร้างปัญหาให้กับเขามากที่สุด ดังนั้นเนี่ยในเมื่อฝ่ายตรงข้ามเป็นเย่หลิวิน คิดว่า เย่หลิวินเองเนี่ยก็คงจะไม่ทำอันตรายเขาคงเรียกว่า มีความสัมพันธ์อันดีกับตัวเขาเองเนี่ยแหละ
ต้องกล่าวนะครับที่ฟ่านเสียนเนี่ยกลัวกระบี่ศรีทัศนาเพราะว่า กระบี่ศรีทัศนาก็คือเป็นก็เรียกว่าคนปัญญาอ่อนคนนึงไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คือมีสิทธิ์ฆ่าฟ่านเสียนได้ตลอดถ้าอยากจะฆ่านั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัวเขากลัวแค่กระบี่ศรีทัศนานั่นเองเพราะว่าเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลยนะครับสำหรับกระบี่ศรีทัศนา
แล้วก็ตัวฟ่านเสียนเนี่ยคิดอยู่แล้วว่ายังไงแล้วเนี่ยตัวเย่หลิวินเนี่ย คิดถึงบรรดาคนในตระกูลเย่มากไปที่สุด ถ้าเกิดเขาเนี่ยทำการ ทำร้ายฟ่านเสียนเนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่จะเรียกว่ามาแก้แค้นเนี่ยตัวฟ่านเสียนก็คือตัวของท่านอาอู่จูนั่นแหละ ยังไงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฟ่านเสียนเนี่ยคิดว่าคนในตระกูลเย่ทุกคนเนี่ยก็คงไม่รอด คงจะโดนท่านอาเนี่ยเก็บหมดเลย
ตรงนี้ครับก็เลยมันก็เลยเรียกว่าทำให้เป็นข้อต่อรองเนี่ยให้ตัวเย่หลิวหวินเนี่ยก็แอบอึ้งอึ้งไปเหมือนกันว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยกลับพูดออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่า
โดยมีการพูดคุยกันใจความประมาณว่า ตัวของเย่หลิวินเนี่ย มีการกล่าวไปเปรยให้ตัวของฟ่านเสียนรู้ว่า แท้จริงเนี่ยปรมาจารย์คนลึกลับเนี่ยที่อยู่ในวังเนี่ยก็ยังมีคนที่เรียกว่า รู้ความเป็นมาของคนนั้นเหมือนกันและคนหนึ่งที่รู้เนี่ยก็น่าเป็นตัวเย่หลิวินนะครับเราก็ต้องมาลุ้นครับว่าตัวปรมาจารย์ที่อยู่ในแคว้นชิงเนี่ยคนนั้นจะเป็นใคร
แล้วก็มีการพูดคุยครับว่า ฟ่านเสียนก็บอกว่ายังไงเนี่ย ตัวเย่หลิวหวินนี่คือเย่หลิวหวินต่อให้ตัวเย่หลิวหวินปลอมตัวเป็นใครเนี่ย เขาก็ดูออกเพราะเขาจำบุคลิกลักษณะของตัวเย่หลิวหวินได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มี การกล่าวแหละว่าตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยก็สงสัยนะว่าตัวเย่หลิวหวินเนี่ย ทำไมถึงไปช่วยชมรมจินซานนั่นเองนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็สงสัยเป็นอย่างมากเลยสำหรับตัวของฟ่านเสียนนะครับและเย่หลิวหวินเนี่ยก็มีการพูดคุยแหละบอกว่า ตัวฟ่านเสียนเนี่ยฆ่าคนมาเยอะแล้วจริงๆเนี่ย น่าจะละเว้นตระกูลหมิงมั่งคือไม่น่าที่จะฆ่าตระกูลหมิง คือไม่ควรนำทัพม้าทมิฬเนี่ย มาบุกหรือว่าฆ่าคนในตระกูลหมิงนั่นเองนะครับก็เรียกว่ามีการสอนเรื่องคุณธรรมต่างๆแก่ฟ่านเสียนนั่นแหละ
แต่ตัวฟ่านเสียก็ไม่ได้สนใจเรื่องของคุณธรรมอยู่แล้วครับแล้วก็ตัวเย่หลิวินเนี่ยมีการกล่าวถึงกรณีที่ว่าแม่นางหยวนเมิ่งเนี่ยโดนสังหารไปโดยตัวเย่หลิวินเนี่ยคิดว่าคนที่สังหารเนี่ยเป็นบรรดาขุนนางในแดนเจียงหนันนะครับไม่คิดว่าเป็นตัวของฟ่านเสียน แต่ว่าการคำพูดในครั้งนี้ทำให้ฟ่านเสียนก็รู้สึกสะอึกไปเหมือนกันเพราะว่าการที่เขาเนี่ยสังหารแม่นางหยวนเมิ่งไปเนี่ยการฆ่า ก็แม่นางหยวนเมิ่งเนี่ยเขาฆ่าด้วยเพลงกระบี่สี่ทัศนาเพราะถ้าเกิดเย่หลิวินรู้ว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยรู้เพลงกระบี่สี่ทัศนาเนี่ยอาจจะส่งผลให้กับตัวฮ่องเต้ชิงเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าแท้จริงเนี่ยอิงจื่อเนี่ย ก็คือน้องชายของกระบี่ศรีทัศนาแล้วก็เป็นประเด็นที่ทำให้เป็นเหตุผลที่ให้ฮ่องเต้เนี่ยสามารถดึงเหตุผลตรงนี้มาใช้สำหรับการถล่ม สำนักตรวจสอบก็ว่าได้
ทีนี้ครับฟ่านเสียนก็คิดแหละว่า ถ้าจะจัดการตระกูลหมิงเนี่ยก็คงจะจัดการไม่ได้เพราะว่ามีเย่หลิวหวินอยู่คือมีทางเดียวอ่ะถ้าจะจัดการตระกูลหมิงได้เนี่ยต้องไปตามอาเขาเนี่ยมาจัดการเย่หลิวหวินก่อนนั่นเองนะถึงจะบุกตระกูลหมิงได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยตัวเย่หลิวหวินเนี่ยก็เรียกว่าได้มีการขวางอยู่นั่นเองเย่หลิวหวินก็บอกอีกนะครับว่าตัวชมรมจินซานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เลวร้ายอะไรอย่างที่ฟ่านเสียนคิดนะแล้วก็ตัวของฟ่านเสียนเนี่ยก็มีการพูดคุยแหละว่า ก็เข้าใจแหละว่าตัว เย่หลิวหวินเนี่ยที่ต้องไปรับใช้ชมรมจินซานเพราะว่าปรมาจารย์เองเนี่ยก็ต้องกินข้าวกินน้ำเหมือนกันก็ต้องใช้เงินเหมือนกันแล้วก็มีการยก เปรียบเปยขึ้นมานะครับกับบรรดาปรมาจารย์คนอื่นๆนั่นเองตัวฟ่านเสียนเนี่ยก็ยกขึ้นมาว่าราชวงศ์กู่เหอเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือจากแคว้นเป่ยฉีกระบี่ศรีศาสนาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากนครตงอีส่วนปรมาจารย์ลึกลับที่อยู่ในวังเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากราชสำนักชิ่งทีนี้เนี่ยเขาคิดว่ายังไงเนี่ย ปรมาจารย์เนี่ยก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน ก็คิดว่าเย่หลิวหวินเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องรับใช้ชมรมจินซานเหมือนกันคือเย่หลิวหวินเนี่ยได้ฟังก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันทีเลยหัวร้อนขึ้นมาทันที แล้วก็เหมือนกับจะยกมือขึ้นมาฟ่านเสียนเนี่ยก็รู้สถานการณ์ดีก็เลยแกล้งพูดเรื่องอื่นเนี่ยให้เย่เหลียวหวินเนี่ยผ่อนคลายขึ้นมาแทนนะครับสุดท้ายครับตัวของไม่พูดคุยกันเนี่ยสุดท้ายฟ่านเสียนเองเนี่ยก็จำเป็นต้องถอนทัพทมิฬออกไปนั่นเองสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ
โดยการแลกเปลี่ยนที่ว่าเนี่ย
และ
ตัวของเย่หลิวินเหมือนจะแลกเปลี่ยนตัวพ่อบ้านแซ่โจเนี่ยกับตัวฟ่านเสียนไป โดยสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ตัวเย่หลิวินเนี่ยจะจากไปก็เรียกได้ว่ามีการทิ้งคำพูดกับฟ่านเสียนว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยอย่าเป็นคนที่ฉลาดมากเกินไปเพราะว่าการที่ฉลาดมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะนำผลร้ายมาสู่ตัวเองก็ว่าได้
ก็อาจจะว่าทำให้ตัวของฟ่านเสียนเนี่ยตายอนาถก็ได้ถ้าเกิดว่าโชว์ skill ความฉลาดมากเกินไปแต่เย่หลิวหวินเองเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็เคยใช้กระบี่มาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ฟ่านเสียนเองเนี่ยเห็นว่าเย่หลิวหวินเนี่ยกำลังจะไปก็เลยจัดการเนี่ยออกฝ่ามือใส่เย่หลิวหวินไปหนึ่งฝ่ามือครับแต่สุดท้ายตัวเขาก็ปลิวกระเด็นร่วงลงมาแทนนะครับ
ตัวเย่หลิวินเนี่ยก่อนที่จะจากไปก็มีการคว้าตัวพ่อบ้านแซ่โจเนี่ยไปด้วยก็ทำให้ฟ่านเสียนรู้สึกงงกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือจะมาพูดคุยกับเขาทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ยังไม่ปล่อยตัวพ่อบ้านแซ่โจให้กับตัวของฟ่านเสียน ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับก่อนที่ตัวของ เย่หลิวินเนี่ยจะจากไปก็มีการบอกว่าตัวเขาเนี่ย ที่นำกระบี่มาด้วยในครั้งนี้ก็ไม่ได้ต้องการที่จะสวมรอยเป็นกระบี่ศรีศาสนา แต่ว่าลืมแล้วหรือว่าตัวเย่หลิวินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยใช้กระบี่มาก่อนหลังจากพูดเสร็จแล้วก็เรียกว่า เตรียมที่จะจากไปแต่ฟ่านเสียนเนี่ยก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวเย่หลิวินไปทันทีเรียกได้ว่าพยายามใช้ลมปราณเกี้ยวกาดแล้วก็วิชาสำนักฟ้าเอกะเนี่ยติดตามตัวของเย่หลิวินไป มีการกระแทกฝ่ามือต่างๆใส่ตัวเย่หลิวินแต่ว่าแน่นอนครับตัวเย่หลิวินก็ ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลยเรียกว่าซัดกับฟ่านเสียนกลับมาทำให้ฟ่านเสียนเนี่ยกระเด็นแล้วก็ตกจาก หออบจันทร์นะครับหลังจากกระเด็นลงมาเนี่ยตัวบรรดาของพยัคฆ์พิทักษ์แล้วก็คนของ สำนักตรวจสอบมีการช่วยเหลือฟ่านเสียนเอาไว้ก็เรียกว่าครั้งนี้ฟ่านเสียนเองก็ ยอมที่จะถอยทัพทมิฬกลับโดยได้ว่าลึกๆเขาก็รู้สึกเสียใจแหละว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนำตัวพ่อบ้านแซ่โจเนี่ยกลับไปได้แต่แล้วว่าตัวของเย่หลิวินเนี่ยก่อนออกไปก็ มีการผมคิดว่าเขาจะฆ่าพ่อบ้านแซ่โจไปเลยแหละเพราะมีการกล่าวว่าตัวของเย่หลิวินเนี่ย เดินจากไปพร้อมกับหิ้วหัวคนคนหนึ่งคิดว่าหัวคนคนนั้นก็น่าจะเป็นพ่อบ้านแซ่โจ
แล้วตัวเยี่ยหลิวหวินเนี่ยก็ได้ฝากรอยกระบี่ไว้หนึ่งรอยก็คือเขาฟันหออบจันทร์ด้านบนเนี่ย ขาดครึ่งไปเลยทำให้รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของหออบจันทร์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็ตัวของ ฟ่านเสียนเนี่ยก็คว้าน้ำเหลวถอนทัพทมิฬออกไปแค่นั้นเองก็โดยการสั่งให้ลูกน้องเขาเนี่ย เติ้งจือเวียเนี่ยไปบอกทัพทมิฬให้ถอยออกไปไม่ต้องเข้ามาแล้วในเมืองนั่นเองนะครับ
แล้วก็ก่อนที่เติ้งจิเว่ยจะจากไปเนี่ยก็มีการถามฟ่านเสียนว่าแท้จริงแล้วไอ้บุคคลคนเนี้ยคือ กระบี่ศรีศาสนาหรือเปล่าฟ่านเสียนก็บอกว่า เห็นรอยกระบี่ที่ฟันหออบจันทร์แล้วใช่ไหมคงไม่มีใครที่ทำสิ่งนี้ได้จากกระบี่ศรีศาสนา
นะครับทีนี้ครับตัวเกาตาเนี่ยก็มารายงานนะว่า สำนักตรวจสอบเนี่ยได้รายงานว่าตัว ไอ้ชายใส่หมวกงอบเนี่ยไปไกลถึงประมาณสัก20 ลี้แล้วจะให้ส่งคนเนี่ยไปสกัดไหมฟ่านเสียนบอกว่าไม่ต้องส่งก็ปล่อยให้เขาเดินทางไปนั่นแหละ ไม่ต้องสกัดอะไรทั้งสิ้น
แล้วตัวฟ่านเสียก็มีการเรียกหาตัวของเติ้งตี้เหวินนะครับเติ้งตี้เหวินเป็นมือกระบี่ตึกที่6เป็นคนที่รับหน้าที่อารักขาเชียทีเฟยนะครับในขณะที่ตัวของเติ้งจีเว่ยไม่อยู่นั่นแหละ ฟ่านเสียนก็มีความไว้วางใจคนนี้เป็นอย่างมาก ก็ได้สั่งให้ว่าพรุ่งนี้ให้คนของนักตรวจสอบเนี่ยเข้าไปที่อุทยานหมิงแล้วก็มีการให้เข้าไปควบคุมคนของตระกูลหมิงเอาไว้เรียกได้ว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นการ ลดทอนอำนาจตระกูลหมิงลงโดยที่ว่าไม่ถึงขนาดที่เรียกว่ากำจัดตระกูลหมิงไปเลยซะทีเดียวเพราะการที่ทำในครั้งนี้ฟ่านเสียนคงจะรู้จุดมุ่งหมายของเย่หลิวินอยู่แล้วว่าไม่ต้องการให้ฟ่านเสียนเนี่ยจัดการตระกูลหมิงลง ในครั้งเดียวต้องการเพียงแค่ ลิดรอนอำนาจตระกูลหมิงก็พอ
ทีนี้ครับตัวฟ่านเสียนเนี่ยได้มาอยู่บนถนนครับ เขาก็เลยด่าปรมาจารย์กลางถนนเลยว่าไอ้เฒ่าบัดซบนะครับก็เป็นการระบายแค้นแหละที่ตัวของเย่หลิวหวินเนี่ยตัดหออบจันทร์ขาดครึ่ง และฟ่านเสียนเนี่ยคิดว่าต้องเสียเงินซ่อมแซมอย่างมากเนี่ยก็เลยด่าด้วยความโมโหไปนั่นแหละแล้วทีนี้ครับฟ่านเสียนเนี่ยก็เหมือนกับเซก็ล้มลงนะครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับมารับตัวเขาไว้นั่นคือ ไห่ถังนั่นเองมาประคองตัวฟ่านเสียนไว้ไห่ถังก็ถามว่าฟ่านเสียนเนี่ยบาดเจ็บไหมฟ่านเสียนก็บอกว่าบาดเจ็บแหละเพราะว่าก็ใช้พลังไปเยอะแล้วก็ฟ่านเสียนก็ถามนะว่าไห่ถังเนี่ยทำไมไม่ออกมาช่วยเลยไห่ถังก็บอกว่า ออกมาช่วยไม่ได้เพราะสู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้ผมมองคล้ายกับตัวในซีรีส์นะครับในภาคแรกฉากที่ตัวไหถังเนี่ยมาปะทะกับท่านอาครั้งแรกนะครับโดยการสู้เนี่ยก็เรียกว่าไหถังก็เก่งนี่แหละแต่ว่ายังไงแล้วไหถังก็สู้ตัวท่านอาไม่ได้ก็เลย หนีออกมาก็คือนิสัยไหถังก็คือถ้าเกิดสู้ไม่ได้เนี่ยก็คือหนีออกมา ไม่จำเป็นต้องไปสู้ถึงขนาดให้ถึงกับชีวิต
ประกอบกับตัว ชายเสือหมวกงอบเนี่ยคงไม่กะเอาชีวิตอยู่แล้วแหละ ก็เลยปล่อยกลับมาแค่นั้นเอง สุดท้ายครับถ้าคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage วิจารณ์แหลกเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ